เขาเริ่มมากันยัง
ยัง
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาละฮะคนเริ่มเข้ามาแล้วใช่ไหมแป๊บนึงนะ
สักห้าพัน
กำลังนั่งดูอยู่ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะฮะ
ตอนนี้อยู่ที่สองพัน
สองพันแล้วใช่ไหม โอเครอแป๊บหนึ่งสามพันแล้วนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อยิงสัญญาณห้องส่งนะฮะ
สามพันละ อ่ะพูดเลยห้าสี่สามสองไป
ฮัลโหลค่ะค่ะค่ะคุณยติคะค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่บริเวณเอ่อผู้ที่ประสบกับภัยพิบัติฟ้าผ่าแล้วเห็นไหมฮะได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมฮะก็ตอนนี้ฮะบอกเลยว่าในกองถ่ายกลรักรุ่นพี่ซีรีส์วายแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ฮะก็เหล่าบรรดานักแสดงกำลังเจอกับภัยพิบัติเรียกได้ว่าเป็นพายุเลยแล้วมาทั้งลูกแม่ชมเลยฮะสายฟ้าก็มาพายุก็มานะฮะมารอดูกันว่าวันนี้ผู้ประสบภัยพิบัติแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างไปดูในห้องลี้ภัยของเราเลยฮะ ตามเข้ามาฮะตามเข้ามาฮะ เรามาเริ่มกันที่คนแรกกันดีกว่าคนนี้ดูอาการหนักสุดเลยเนื่องจากว่าหลังจากที่พวกเขานะฮะก็ได้ไปอยู่บริเวณเต็นท์จากนั้นปุ๊บมีการเกาะเต็นท์เนื่องเนื่องเอ่อเนื่องด้วยจากแสดงคนนี้เนี่ยตัวค่อนข้างเล็กมากเพราะงั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เขาจับเต็นท์ปุ๊บลมพัด เขาปลิวไปกับเต็นท์นะฮะจนทำให้เราไปเจอเขาอยู่บริเวณแถวแถวเอ่อปากเกร็ดนะฮะเรานำเขามาจากปากเกร็ดนะในสภาพที่ ดูค่อนข้างอิ่มอาหารเย็นนะฮะสภาพดูอิ่มอาหารเย็นเลยแล้วก็อยู่ในชุดโรงพยาบาลที่ ที่ดูเหมือนกับว่าพยายามจะแกล้งเป็นป่วยแต่แต่งออกมาแล้วดูป่วยจริงๆนะฮะ ถามเลยดีกว่าว่าหัวเปียกแบบนี้อันนี้ตั้งใจทำทรงลูกวัวเพิ่งคลอดหรือว่าเราเพิ่งเจอภัยพิบัติมาฮะ
เมื่อกี้ค่ะ พวกเราไปเจอภัยพิบัติมา
ไม่คิดเป็นไรนะฮะ
ไปเจอภัยพิบัติมา
โอเค
เอาเดี๋ยว
โอเคโอเค
ลงมาลงไอ้นี่ไง
อ่ะได้ได้ได้
เคยดูข่าวช่องไอทีวีอยู่ไอทีวีเมื่อก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคมา
พวกเราไปเจอภัยพิบัติมาค่ะตื่นเต้นมากเลยคือพวกกำลังกินลูกชิ้นกันอยู่
ฮะ จริงเหรอฮะ
ลูกชิ้นย่างเราเจอลูกชิ้นย่างกันอยู่แล้วก็กินกินกินอยู่อะสักแป๊บนึงแป๊บนึงฝนตกค่ะเออแล้วก็ช่วยกันยกโต๊ะเสร็จ
เออ
แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะตกแรงกัน
เออ
มันก็แบบ
แล้วเหตุการณ์ ค่ะ ใช่
แล้วมันก็แบบ
ซึ่งใช่ดิฉันเห็นด้วยกับคำพูดของคุณเลยนะคะ เรียก เรียกได้ว่ามีเหตุผลทุกๆคำพูดเลยนะฮะ ใช่ อันนี้อันนี้เป็นแผลร้อนในหรือว่าอะไร ไม่ใช่เนาะไม่ใช่เนาะอ๋อโอเคโอเคโอเคอีกหนึ่งท่านคนนี้คือเขาเรียกว่าไม่ใช่แค่แบบว่าประสบในเรื่องของสภาพจิตใจและร่างกายอย่างเดียว
ไม่
เออ
สภาพที่ฉันเห็นเขานะฮะตอนแรกคือมาในลุคที่ว่าเหลือแค่กางเกงตัวเดียว
ใช่
เปียกหมดทั้งตัวแล้วก็ต้องแบบมานั่งหนาวสั่นอยู่ตรงนี้นะฮะก็เขาเรียกว่าจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเด็กในกองหรอกแต่ว่าเราไปเจอเขาเนี่ยนั่งหลบบริเวณโคนต้นไม้
ใช่ เป็นลูก
เออ
ลูกแม่ไอ้นี่ปิ้ง
ที่ปิ้งใช่ไหมเพราะงั้นแล้วเราก็เลยนำเขาขึ้นมาให้ความอบอุ่นด้วยนะคะมาอยู่บริเวณด้านนี้เลยนะคะ
ปิ้งลูกชิ้น
ก็คือคุณฝั่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อินดิโก้อินดิโก้ฝั่งนี้ ก็เราเป็นลูกเต้าเหล่าใครคะเราอะไรยังไงแล้วไม่ถึงมาอยู่บนบนกองนี้ได้
ครับ
ค่ะ
ผมก็ นั่งช่วยคุณยายปิ้งลูกชิ้นอยู่ ก็วันวันนี้ก็
อืม
มาจากไหนไม่รู้ลูกค้าเต็มเลยก็ต้องขอบคุณด้วยครับ
อืม อืม แล้วเล่าเหตุการณ์ที่อยู่ๆก็ร้านลูกชิ้นปิ้งของคุณยายเราเนี่ยปลิวไปพร้อมกับพายุเมื่อสักครู่หน่อย
เอาตรงๆเลยไหม ก็คือจริงๆกูไม่ควรจะเปียก จริงๆกูกูไม่ควรจะเปียกเลย
มึงสภาพที่กูเดินขึ้นมาเห็นมึงคือมึงแบบถอดเสื้อหมดเลยแล้วก็นั่งเป่าผมหัวเปียกอยู่อะเหมือนลูกไก่
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ยังไงคุณ
จริงๆอ่ะผมก็
อ่ะ อ่ะ
นั่งอยู่ในห้องตั้งนานแล้ว
อืม เออ
ชิวๆเลย
เออ
คือรอเข้าซีนอีกทีประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะ
ซีนไหนซีนไหน
ก็คือแบบซีนไนท์เลยอะซีนกลาง
ซีน
อ่า
คืนเลยเออ
ไหนเลยนั่งแล้วแล้วมีคนโทรมา
ยังไงคุณ
ปะเราลงไปกินลูกชิ้นปิ้งกัน
ไปกินลูกชิ้นกันน้ำจิ้มอร่อยมากคนคนที่โทรมาหาคุณคือ
ยอด
ตากล้องของเรานะฮะคือคุณอวบอั๋น อาเรือหันหันสายเองนะคะ
แล้วก็แบบ โอ๊ยตอนแรกก็ขี้เกียจละ
อืม
ในใจคือแบบกินนะ สองสามไม้อ่ะไม่กินก็ได้ลงไป
เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็กินสักพักหนึ่ง
อ่ะฮะ
กำลังขึ้นมาก็พายุเข้า
เออ
เฮ้ย
เข้าแบบตอนแรกเราก็คิดว่า
ไปปล่อย
อืม
เปิดประทุนอะไอ้ไอ้หลังคา
เออ
จริง
นั้น
ราคาปิวหมดเลยอ่ะ
หลังคาคือปลิวไปเลยใช่ปะเพราะงั้นเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีแบบผู้กำกับคนไหนสนใจทำหนัง thriller เรื่องตายเพราะลูกชิ้นก็สามารถทำกันได้เหมือนกัน
ไม่ต้องบอกว่า
จริง
ยังไงพี่โก้
อันนี้มันเป็นคอนเทนต์รายการเธอไม่ใช่หรอ
ใช่มันคือคอนเทนต์รายการเลเวลเออเออ
เมืองเมื่อกี้คือทีม
อุ้ย
prop ทำทีม art เขาทำให้
ใช่เขาแกล้งเขาแกล้ง
มันไม่ใช่เรื่องจริง
มันคือจะแบบเข้าที่ว่าทาแล้วมันจะชุ่มชื้นขนาดไหน
ใช
ใช
ที่สุด
่
งั้นเท่ากับว่าถ้าดูเต็มๆต้องไปดู
่
ดู
ที่
วอลครับ
เลเวลสี่
อุ้ย
พี่อ่านคือจะบอกงี้เลยว่าจริงๆแล้วว่าสปอนเซอร์จะเข้าเรื่องของความชุ่มชื้นผิวใช่ไหม
อืม
เขาพยายามจะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าแค่คุณ
อะไรอะไรเป็นไร
พี่เล็กพี่เล็กฟัง
ไม่เป็นไร
เออกำลังขายของเออ อันว่าเขาต้องการจะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าแค่คุณใช้ครีมตัวนี้
เออ
อืม
คุณรู้สึกชุ่มฉ่ำเหมือนกับมีพายุเข้าที่หน้าเลย
เฮ้ย
มันเป็นเบอร์นั้นเมื่อกี้ปาเห็นนะ พี่นิ่มอ่ะ เอาสายยางอ่ะยืนฉีดอยู่ข้างๆเต็นท์นะ
ใช่ไหมล่ะมันเป็นทีม
อ๋อ
art เขาทำหมดเลยแต่ว่าพอพอใช้เสร็จปุ๊บรู้สึกว่า
ใช่อันนี้
หรือไม่ใช้
เออ
มันมันเปียกไปถึงตัวเลยมีกางเกงในตัวเดียว
เออ
ถูกต้อง
ก็คือตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทาง
อันนี้คือจะบอกเลยเหรอว่าเลเวลสี่คือ tie-in
อยู่แล้ว
Laneige
เดี๋ยวมันมาแน่นอน
อยู่
เฮ้ย
เพราะว่า
แล้วบอกเลย
ซึ่งพูดตรงๆนะตอนที่หนูเปียกอะมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เปียกเลยพูดเลย
เออ คือ
คือ
นี่จ้ะ
ไม่มีเปียกเลยจ้ะ
เออ
เออไม่เปียกเลยจ้าพูด
จริง
เพราะว่ามันอยู่
ไป
เพราะว่ามันอยู่นี้ไงมันไม่ได้ดูที่เราด้วย
ตรงนี้ตั้งนานแล้วไม่ได้เอาลงไป
ดูเลย
ไม่ใช่มันถือลงไปข้างล่าง
ดูเลยดูได้เลยนี่
ถือด้วยเหรอ
อีเล็กอะเขาอีเล็กอะเขาดูแลสุดชีวิตนะ
เรื่องของเรื่องคือเดี๋ยวลาเนี่ยเขาจะทำแคมเปญเพราะว่าด้วยความที่ทาครีมปุ๊บมันจะดูชุ่มฉ่ำมากๆใช่ไหมเขาก็เลยจะแถมผ้าเช็ดตัวไปในเซ็ตด้วยเนี่ยทุกคนก็คือเลยต้องมาแบบว่าซ้อม
อ่า อืม ไม่ให้เปียกเหรอ
เออไม่เปียกเพราะว่าทาปุ๊บเหมือนเปียก
เออใช่ไหมล่ะ
เบอร์นั้นเลย เบอร์นั้นเลย
ถูกไหมล่ะไม่ละกูในกล้องปากซีดเปล่า
มันอาจจะเป็นไปได้
ไหนลองดูซิดูก่อนว่าปากซีดไหม
ไม่แต่ว่าเขาใส่ฟิลเตอร์มาก็คือตอนนี้เหมือนเหมือนแต่งหญิงเลย
ไหนลองไหนลองดูดิ ยังมันยังไม่มา
สวยอยู่นะ
แล้วกูจะรู้ไหมกูจะเห็นไหมอะ
สวยดิฟางสวยเลยเฮ้ย
อุ้ยสวยมาก
อุ้ยเห็น
สวย
สวยมาก
ไหมล่ะ
มึงเหมือน
สวยละสวยละ
สวยมาก
เหมือนหน้าจริงเลยอ่ะ
พี่แล้ว
อ่ะพี่วอฝากหน่อย
เอาวอลฝากซิวอลครับ
ฝากอะไรครับก็บอกครับนะครับ จริงๆก็ จริงๆแล้ว
รอไปดูรอไปดู
รอไป
เอา
ใช่ไหม
ดู
เอาตรงๆเราไปดูดีกว่า
อ่ะพี่ฟ้า
เออ
ภาพสัมภาษณ์ใครอีก
อยากให้ไปดูอีกหนึ่งคนคือบอกเลยว่าหลักคนเหล่านี้ลงไปเพื่อจะกินลูกชิ้นเลยเจอฝนใช่ไหมแต่น้องคนนี้ลงไปเจอฝนแล้วกลายเป็นลูกชิ้นฮะ
อืม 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 เฮ้ย
เดินขึ้นมา
น้องคนนี้ค่ะ
เดินขึ้นมา
ไม่เดี๋ยวมันจะมาอะไร
ไม่ใช่ไม่อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่น้องคนนี้
รู้เลย
แลมานี่มานี่ น้องคนนี้ฮะ
อย่าลืมอย่าลืมถามต้นเหตุนะต้นเหตุ
แม่อย่าคิดว่าหนู
อันนี้โชคดีมากที่แม่นาเดียได้มีการเติมหน้าให้แล้วก่อนหน้านี้น้องเหมือนลูกชิ้นเอ็นหมูเลยฮะ อยากให้เห็นตอนที่ผมน้องเปียกและหน้าโล้นและคิ้วหายฮะนั่นคือน้องออมสินนั่นเอง รู้สึกยังไงบ้างที่ก็ปกป้องพี่ปกป้อง
ไหนพี่จะปกป้องหนูไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ปกป้องอยู่เหรอ
พี่ปกป้องออมจากฝน
ตรงตรงไหนหนูเห็นพี่ตรงปากประตูทางเข้า
ใช่ พี่อยู่ตรงในในในอาคารแล้วพี่ตะโกนบอกว่าฝนหยุดเดี๋ยวนี้เลยกลัวออมสินเปียกพี่พูดอย่างเงี้ย
เปลี่ยนมือยืนขำอยู่อีบ้า
แล้วก็พูดว่าดีนะเนี่ยกูมาทีหลังดีนะเนี่ยที่ที่กูไม่เข้าไป
เออเนี้ยน่ากูไม่ได้เข้าไป ไม่แต่ตอนที่เข้ามามันเกิดอะไรขึ้นกับเราคือจริงๆแล้วเครื่องสำอางมันกันน้ำแต่ไม่ตอนที่เราขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
เราถึงเหมือนลูกชิ้นลวกนะ
เอาตรงนะ อันนี้คือผู้ประสบภัย
เออ
เออ
ผู้ประสบภัยอีตัวต้นเรื่องที่จะไปกินลูกชิ้นน่ะ
ดีเลย
อ่ะยังไงพูดสิร้านร้านแม่อร่อยยังไง
นี่เลยถามหน่อย แม่จริงหรือไม่ที่ว่าหลายๆคนเนี่ยประสบภัยครั้งนี้เพราะว่าแม่บอกทุกคนว่าไปกินลูกชิ้นกับแม่หน่อย
เพราะกูบอกลูกชิ้นมันอร่อยมึง อีป้ามหาภัยไงแม่ทำน้ำจิ้มอร่อย
ใช่เหรอเหรอ
คือเสือกอยากทานน้ำจิ้มอร่อยเองอย่างเงี้ยเหรอ
อีสัตว์ ทำน้ำจิ้มอร่อยไง
แล้วคือมันไม่ใช่แค่แบบว่าพายุเข้าอย่างเดียวคือเต็นท์อะมันจะมีเป็นโครงเหล็กใช่ป่ะ
เออ เออ
แล้วมันก็จะมีผ้าใบที่ผูกกับโครงเหล็กอีกทีเราก็แบบว่าเฮ้ยพายุเข้าแรงมากกลัวเหล็กมันจะปลิวแล้วมันจะไปโดนคนอื่นแล้วมันจะแบบว่าฝนเปียกกันทุกคนเราก็เลยจับเต็นท์ไว้จับโครงเหล็กไว้อ่ะ
เออ เออ เวอร์
เราก็เลยจับโครงเหล็กไว้ปรากฏว่า
เออ
ผ้าใบปลิวเลยจ้ะกูจับโครงเหล็กป่า
ไปหมด ไปหมดเลย
แล้วเนี่ยก็เปียกหมดเลยทั้งตัวแล้วก็บอกคนอื่นบอกว่า
เออ
พี่พี่ระวังเปียกแต่กูอะยืนเป็นเทพีเสรีภาพแล้วก็ฝนตกใส่ตัวเอง
เออ ก็คือว่าเหล่าบรรดาผู้ชายทุกคนก็คือว่ามีความแบบว่า
อยู่อยู่อีกเต็นท์หนึ่ง
วิ่งหนีจากอีเต็นท์หมดเลยแต่ว่ามีผู้หญิงยืนจับเต็นท์เปล่าที่ไม่มีผ้าใบข้างบน
ใช่ จับเต็นท์เปล่าไม่ใช่
นะฮะเรียกได้ว่าเอ่ออาจจะสมองกระทบกระเทือนนะระหว่างที่มีลมแรงขึ้นมานะฮะไปคนต่อไปไหมคนต่อไปคือทางฝั่งไหนดี
เอาฝั่งที่เปียกให้หมดก่อน
ฝั่งนู้นไหม เอาฝั่งเปียกก่อนฝั่งเปียกก่อนนี่คนนี้
เหมือนห้องน้ำเหมือนแยกฝั่งเปียกฝั่งแห้งนะ
คุณฮะคุณเป็นหนึ่งคนที่ประสบภัยพิบัติของเราเมื่อสักครู่เช่นเดียวกันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณบ้าง
เออไม่ไม่เปียกเลย
เฮ้ย
ไม่เปียกเลย
ใช่เพราะพี่เล็กเขายืนบังไงฮะ
เฮ้ยพี่เล็กได้ซีนแล้วโอ้ย
จริงหรือไม่มันมีอยู่มันมันมีซีนหนึ่งที่พี่เห็นพี่เล็กบอกว่าพี่เล็กบอกว่าก๊อตมาหลบหลังพี่เดี๋ยวพี่บังให้
ใช่พูดอย่างนี้เลยคือแบบผมโคตรแมนอ่ะ
ใช่
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างตรงนั้น
ด้วยความที่พี่เล็กเขายังไม่ได้เปลี่ยนชุด
เออ
เตรียมถ่ายอะไรเงี้ยแต่ก๊อตอะคือชุดอะพร้อมเข้าซีนแล้ว
อ่าฮะ
เขาเลยบอกว่าก๊อตก๊อตมาอยู่หลังพี่พี่ยังไม่ได้ถ่าย
เออ
โอ้ตอนนั้นก็รู้สึกแบบ ผู้ชายคนเนี้ย
เออ
โคตรหล่ออะ
เออ
เขาชมน้องชมอยู่
จริง จริง
น้องชมอยู่
โคตรหล่ออะ
แต่ก๊อตไม่รู้ซะแล้วว่าการที่เขาอ่ะให้ผู้ชายไปอยู่ข้างหลังเขาอ่ะเขามีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง
ไปยืนไปยืนข้างหลังเลย
คุณเล็กคะทำไมคุณเล็กถึงให้น้องไปหลบอยู่หลังคุณคะด้วยเหตุผลของคุณคือ
แล้วเขาซ้ำหนึ่งเพื่อนครับ
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ เออพี่พี่สาวพี่เป็นเออลักเล็กขโมยน้อยค่ะ
ไม่ก็คือว่าเราหมดแล้วซีนอ่ะแต่เราอยากให้น้องแบบน้องก็ต้องรอเข้าซีน
เออ เออ
เราก็เลยบอกวัดมันอยู่ตรงนี้พี่บังให้แล้วก็บังอย่างนี้
เออ เออ
ใช่เพราะแบบเราซีนหมด
สมมุติว่ามีคนไม่เห็นทำท่าบังให้เห็นหน่อย
ใช่ แล้วบังอย่างนี้
จำลองเหตุการณ์
บัง
ซึ่งฝนเข้าจากทางไหน
ฝั่งเข้าอย่างนี้
<laughs>
เราบังอย่างนี้
แต่เราก็ขอบคุณใหญ่เลยอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบน้ำน้ำเข้าปาก
เรื่องบางจริงบางอย่างนี้จริงเพื่อให้ข้างหลังเราเปียกไงพี่ถามบอเอาเสื้อพี่ไปเอาเอาเสื้อพี่ไปคุมไหมพี่ถามบอเหมือนกันเออ
โอเค เออ เออ จริงเหรอแล้วบอบอกว่า
วอบอกว่าอะไร
ไม่เป็นไรพี่ไม่ทันแล้วพี่เปียกหมดแล้ว
นี่สกปรก บอกอุ้ยสกปรกพี่ อ่ะ ไปดูคนที่รอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้กันบ้างดีกว่า พี่เล็กไปเป็นเพื่อนหน่อย
แต่คุณแต่คุณจะเดินอย่างเงี้ยหมอมาถามว่าตรวจกี่โมงครับไปเลยครับ
มา และนี่นะคะคือทีมที่หลายคนเนี่ยรอด แต่หลายคนถามว่าถ้าสมมุติว่ามีเหตุการณ์ ถ้ามีเหตุการณ์ที่แบบมีภัยพิบัติแบบนี้นะฮะ เจอแบบพายุเข้าแบบนี้ วิธีการเอาตัวรอดจากภัยพิบัติคือยังไง ง่ายมากค่ะ แค่ติดเกมค่ะนะฮะคนเหล่านี้คือเหล่าบรรดาคนที่รอดชีวิตนะ
อืม
โอ้ยแล้วก็ไม่น่าเริ่มจากคนที่คนนี้ด้วยน่าจะเริ่มคนอื่นก่อน
ฮะ ไม่ว่าไม่ว่าฝนจะหนักขนาดไหนยังดูทรงเสียเหมือนเดิมคุณเห็นไหม
ครับ
อืม
ทรงเสีย
ยังดูทรงเสียเหมือนเดิมยังมีความเป็นไฟร้อนแรงเหมือนเดิม
อ่านะนะนี่ไลฟ์สดอยู่ฮะคุณป๊อปปี้
อ้าวนี่ผมมากับเสียชัดเลย
ไม่เสียใช้ตะปูนะ
เรียกทั้งพี่ เรียกทั้งพ่อ เรียกทั้งผัวเอาเต้นหน่อยสิ
ร้อยเป็นจริงไม่รู้เออ
อ๋อไม่เป็นอ๋อโอเคโอเคสวัสดีครับ
เหมือนมันมันคอนเทนต์มันชายแท้เกินไป
ใส่ขึ้นไป
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ใช่ค่ะเลยลองไม่เป็นนะคะ
อันนี้จากไหนครับนี่
ไลฟ์ไลฟ์สดอยู่ฮะ
อ๋อขอรับสู่ทีวีสามร้อยหกสิบองศาวันนี้อากาศของเราเป็นยัง
เอาเฮ้ย
เอ้ย
ไงบ้าง
เห็นไหมล่ะ
ใช่เขามีสมาธิแล้วเนี่ย
ออกมา ใช่
เนี่ยผมแบบ
ต้องให้พี่เขามีสมาธินิดนึงในการแบบว่า
ผมต้องแยกแยกสมาธิจากการพูดคุยกับพวกพี่ละ
ใช่ งั้นเราไปถามคนที่หน้าตาคล้ายกับฟ้าและพี่เล็กดีกว่า
เขาเล่นเกมอยู่
ใช่ไม่เป็นไรฟ้าชอบแกล้งค่ะ มานี่เลยค่
นี่เป็นไง
เออ
ะ
รอดไม่รอดเลยอันนี้
มานี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้ตอนที่ทุกคนกำลังเปียกเราทำอะไรอยู่
ทุกคนกำลังเปียกเรากำลัง
อืม
ลุ้นอยู่บนรถตู้
เอ
ส่งกำลังใจ
เออ
อ
ไป
ส่งกำลังใจไปถูกไหม
เห็นไหมล่ะ
ชู I love you จากในรถตู้ด้วย
เห็นไหมล่ะ
ฟาฟาฟาเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ฟาฟานี่อ๋อคนคนคน
พี่เล็กพี่เล็กฟ้าอยู่นี่ จะชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
โทษทีพี่นึกพี่เห็นหน้าคล้ายกันอยู่อืม
ใช่ไหมใช่ไหม หน้าหน้าเหมือนกันมากหน้าเหมือนกันมาก
ใช่
พี่เล็กพี่เล็กเล็กกินอยู่ในแก้มหนึ่งค่ะ
ไม่ลองเลย เอออันนั้นยิงนั้นยิงนั้นยิงเออตรงไหนยิงไปเลย
อ๋อให้หล่อไปเลย ขายหล่อไปเลยขายหล่อไปเลย
โอ้โห
อีกหนึ่งคนคนนี้จริงๆแล้วใกล้จะถ่ายเสร็จแล้วนะพี่รู้ไหมว่าน้องเหลือแค่มุมกล้องเดียว
อ่ะ อ่ะยังไง
แต่กลาย
<laughs> อันนี้ขำจริง
แค่มุมเดียวจริง
อันเนี้ย
มุมเดียวอ่ะปัดพูดสิปัดเล่าให้เพื่อนฟัง
ปัดเล่าให้ฟังหน่อยสิเรื่องราวเป็นยังไง
ไม่ก็คือเมื่อกี้แบบ มันเป็นซีนสุดท้ายของผมแล้วใน เรียกได้ว่าในเรื่องเลยดีกว่าเออมันคือซีน
เออ
ตั้งแต่เขามาไลฟ์เราก็ตายกันรวมกันนะ
สุดท้าย ซึ่ง
ใช่ทุกคนตายหมดเลย
ซึ่ง มันเหลือแบบก็คือถ่ายมุมนั้นละอ่ะเรียบร้อยมุมนี้ละ
อืม
รับหน้าผมไปรอบนึงละอ่ะเหลือเหลือเข้าแคบ ก็นั่นแหละน่าจะประมาณแบบไม่เกินสิบนาที
อืม
อืม
ฝนตก
ใช่
อดกลับบ้าน
ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะยกคิวของปัดไปถ่ายเดือนหน้านะฮะเพราะงั้นเราก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว
จะเลื่อนเวลาในการปิดกล้องไปอีก
เดือนหนึ่ง
ใช่เพราะงั้นเราก็
แต่แค่เหลือแค่มุมกล้องเดียว
เหลือแค่มุมกล้องเดียวแล้วก็เดี๋ยวรอถ่ายเดือนหน้าเลยยังไงก็รบกวนคนที่เป็นแฟนคลับและอยากเห็นปัดในซีรีส์เรื่องนี้เราจะ on air กันในปีเออหกหก
เมื่อกี้นะพออยู่แถวนี้นะ เออรอ
เจ็บแล้ว
ไม่ไม่หกหกแต่จะเป็นคศนะ สองพันหกสิบหก
เอาพอได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็อาจจะแบบว่าอาจจะได้เป็นแบบว่า
แป๊บนึงนะ
รุ่นรุ่นเหลนแล้วได้เห็นแหละ
ตามมันโทรมาตามมันโทรมา
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็ก ฟาโทรไปเหรอเออตอนที่ฟามาถึงไงเลยโทรถามว่าอยู่ไหนเออ
เออ อ๋อเหรอ ติดฝนอยู
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
่ เฮ้ยคนอื่นติดสายแต่กูติดฝน
โอเคโอเคได้นี่แหละคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับเพราะงั้นเราบอกเลยว่ากลรักรุ่นพี่เนี่ยเขาเรียกว่ามีทุกตำนานจริงๆครบรสเลยพี่เออเกือบจะตายก็เกือบตายด้วยกันมาแล้วเสี่ยงโลกก็เสี่ยงโลกด้วยกันมาแล้วมาเจอแบบว่าภัยพิบัติพายุเข้าก็เจอพร้อมกันเพราะงั้นแล้วบอกเลยว่า
ครบรถเหรอ
กูพยายามจะไปออยแล้วแม่งเสือกโดน
ขนาดแบบเบื้องหลังกองถ่ายอ่ะ มันยังครบรสขนาดนี้แล้วเบื้องหน้ามันจะครบรสขนาดไหน
เสียดายว่ะ
ถ้าเกิดเบื้องหลังคือต้มแซ่บ
เออ
ข้างหน้าคือต้มแซ่บชุบแป้งทอดเอางี้ดีกว่า
เมื่อกี้กูจะพยายามไปออยแม่ง แล้วแม่งไม่ถึง
มันเกินเหตุเพราะงั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะกับกลรักรุ่นพี่นะจ๊ะ
แต่เราไลฟ์เราก็ตายหมด